บ้างเป็นไอเดียดูบ้างเป็นไอเดียแต่ว่า
อืม แต่ไม่ใช่ไปก๊อปปี้เขา
ไม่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 ค่ะ
อืม
ไม่
เราต้องคิดต่างจากเขาเราถึงจะคิดว่าจะขายได้
คือเราดูเทรนด์เราดูเทรนด์ว่ามันมันเป็นลักษณะไหน
อืม อืม
แล้วก็เราก็ใส่ความคิดของเราลงไป
อืม
โดยที่ตามเทรนด์นะ
อืม นักออกแบบไทยนี่สู้นักออกแบบต่างประเทศได้ไหม
ได้เลยค่ะ คนไทยเก่งมากคนไทยเก่งมากเพียงแต่บางที
อืม
อาจจะโอกาสเนี่ยยัง ไม่มากพอ
อืม
สอง ทุน
ทุน
ทุนทรัพย์ด้วยคืออย่างที่ท่านเรียนเลยว่า ทำส่งออกนะนะคะสามปีแรกคุณเตรียมเจ็บตัว
อืม
จริงๆค่ะ
เจ็บอย่างเดียว
คุณเจ็บอย่างเดียวเลย
คือควักทุนอย่างเดียวควักเนื้ออย่างเดียว
ควักเนื้ออย่างเดียว
อืม
แล้วเพราะว่า อย่างแรกเลยคือว่าการเวลาหนแรกที่ไปออกงานแฟร์เนี่ยนะคะ buyer พวกเจ้าใหญ่ๆเนี่ย เขาเห็นของสวยยังไงเขาก็ไม่ซื้อ
อืม
เพราะเขาไม่รู้ว่าคุณคือใคร
อืม
คุณอยู่ในธุรกิจมานานแค่ไหน
อืม
คุณมีความเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
อืม
เอ่อ
มันเป็นความน่าเชื่อถือด้วยใช่ไหม
จน ใช่ค่ะเพราะว่าการซื้อของการซื้อการซื้อขายเนี่ยบางทีเขาโอนเงินมัดจำมาให้เราก่อนเนี่ย
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่ามันเยอะนะคะ
อืม
แล้วมันมีแต่อากาศ
อืม
คุณคุณเป็นบริษัทปลาตะเพียนอยู่ไหนอะอะไรยังไงอะแล้วไม่ใช่แบบว่าแล้วฉันจะได้ของตามที่ฉันสั่งไหมอะไรอย่างนี้
อืมอืม อืมอืม
นะคะ
อืม
ก็ ก็ถึงเรียนเรียนว่าต้องเจ็บตัวประมาณสามปี
เพราะฉะนั้นทุนทุนสำคัญ
ด้วยค่ะด้วยเยอะเลยเยอะเลย
อืม
เอ่อพอประมาณสามปีผ่านไปประมาณน่ะนะคะ
อืม
buyer เขาจะเป็นคนเดิมๆอ่ะ
อืม
เขาก็จะเห็นละแล้วเขาจะรู้ว่าอ่านี่เราเรามาเรามาจากประเทศไทยนะเรามีตัวตนนะ
อืม อืม
เราอะไรเงี้ย เขาถึงจะเริ่มกล้าสั่งของจากเรา
โอ้โห ออก trade fair แต่ละครั้งก็ไม่ได้ถูกถูก ต้องต้องต้องยืนให้ได้ต้องต้องมีบูธตรงนั้นให้ได้ประมาณสามปี
แพงมาก ใช่
อย่าไปท้อใช่ไหมใครไปออกบูธปีแรกแล้วขายไม่ได้นี่อย่าท้อเด็ดขาด
ใช่ค่ะ ใช่คือโดยเฉพาะอย่างอย่างอย่าง อย่างถ้าสมมติว่าเราเดินงานบิ๊กเนี่ยนะคะซึ่งเป็นงานของแต่งบ้านของไทยที่
อืม อืม
ที่ใหญ่ที่สุดนะนะคะ
อืม
เราก็จะเห็นบริษัทใหม่ๆที่เปิดตัวขึ้นมาซึ่งซึ่งดิฉัน
ใช่
ดีใจแล้วดิฉันก็ คือเด็กรุ่นน้องเนี่ยก็ไอเดียดีทั้งนั้นเลย
อืม
ทำของก็สวย
อืม
แต่บางทีเนี่ย ไปไม่ถึงอะอย่างที่เพราะปัญหาอย่างที่เรียนให้ทราบ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเก่ง ก็ยังไม่พอก็ต้องมีทุนต้องมีความอึดด้วย
ต้องด้วยค่ะด้วย
ต้องมีความอึดด้วย
ด้วย
แต่นักนักออกแบบที่มันดังๆในโลกบางคนก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรไม่ใช่เหรอ แต่เขาอยู่ในบริษัทที่ได้เข้าไป
เขาอยู่ในบริษัทใช่ค่ะอันนั้นเขาอยู่ในเขา
นักออกแบบของพวกเนี่ยของแต่งบ้านไม่รู้แม้กระทั่ง Crate and Barrel ก็มียี่ห้อของตัวเองหรือ
ค่ะ
Versace หรืออะไรพวกเนี้ย
คืออันนั้นเขาใหญ่แล้วนะคะเขาเป็น international แล้วเขามีทีมงานทีมงานโดยที่
โอเค
โอเคคนคนนั้นอยู่ในทีมงานออกแบบแต่ว่า
อืม อืม
ก็ไม่ได้ใช้ชื่อตัวคุณ
อืม
คุณก็ยังต้องอยู่ภายใต้แบรนด์ของของ
ภายใต้แบรนด์ของคนอื่น
ใช่ค่ะ
ของเรายิ่งถ้าเกิดเป็นตัวเล็กๆและอยากจะมีแบรนด์ตัวเอง ก็ต้องสู้หนักขึ้น
สู้หนักขึ้นค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าลักษณะเนี้ยเวลาไป trade show เจอ เอส เอ็ม อี เล็กๆของฝรั่งมีไหมฮะ ก็มีเยอะมีเยอะเขาแล้วเขาสู้กันยังไงอ่ะ
อ๋อมีค่ะมีมี ก็เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนเรา
อืมไม่ได้เราก็ไม่ได้ว่าเสียเปรียบกับเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็เหมือนกัน
อืม
เหมือนกัน
อะไรที่เป็นตัวพิสูจน์ว่า ในที่สุดแล้วนักออกแบบคนนี้จะประสบความสำเร็จ
อุ้ยยากนะ <laughs> มัน
ผม ถามอะไรง่ายๆจะเชิญมาถามทำไมล่ะ
มันมันมันแล้วแต่ <laughs> มันแล้วแต่จุดจุดยืนของแต่ละคนนะคะดิฉันว่า
ถามคนเก่งก็ต้องถามอะไรยากๆอืม
ว่าว่า ว่านักออกแบบคนนี้จะประสบความสำเร็จไหมหรือว่าถึงจุดสูงสุดหรือยังอย่างบางคนถ้าถ้าดิฉันไม่ได้มาทำบริษัทตัวเอง
อืม อืม
ดิฉันเป็นลูกจ้างเขา แล้วดิฉันออกแบบให้ให้เขาแล้วสินค้าแบบคือ ของเขาขายได้ดีเนี่ย
อืม
ก็ภูมิใจระดับหนึ่งเพราะมันมาจากฝีมือเรามาจากสมองเราแต่ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของกิจการเองเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
สิ่งหนึ่งก็คืออย่างที่บอกตอนนี้เรายังไม่ได้ถึงเราไม่ได้ถึงจุดสูงสุด
อืม
เราอยู่ประมาณ ขั้นที่หกขั้นที่เจ็ด
อืม
แค่นั้น
อืม
แล้วก็ อาจจะต้องใช้เวลาอีกเป็นสิบปี
มี มีสิบขั้นหรือมีร้อยขั้น
<laughs> สิบ เอาสิบพอค่ะสิบพอ
เอาสิบพอ
ก็ ก็ อย่างหนึ่งที่
แต่ขั้นที่หกขั้นที่เจ็ดก็ต้องเรียกว่า ก้าวหน้ากว่านักออกแบบไทยอีกหลายคนแต่แน่นอนก็มีคนที่ถึงสิบเหมือนกันนะอ่ามีมี
มีค่ะมีมีมีค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่มี
ไม่มีมีค่ะมีเยอะอย่างอย่าง
อ่ามีมีเยอะด้วย
รุ่นรุ่นที่เป็นแบบว่าพวกรุ่นพี่อะค่ะที่เขาทำมาแบบสามสิบปีอะไรอย่างนั้นน่ะ
อืม อืมอืมอืมแล้วก็มีคนไทยที่มีชื่อเสียงในวงระดับโลกก็มีเยอะ
ใช่
ฮะ
ใช่
ทำยังไงอีกสามขั้นเนี่ยจะทำยังไง
คือตอนนี้เนี่ยนะคะคือ ที่คิดอยู่นะคะ
อืม
คือตรงนี้เนี่ยเขาก็คงจะอยู่ของเขาเหมือนเดิมอย่างเงี้ยก็เขาก็จะอยู่ไปเรื่อยๆพัฒนารูปแบบไปแต่ตอนนี้สิ่งที่ฉันคิดอีกอย่างหนึ่งคือว่า
อืม อืม อืม
เราจะเอาสิ่งที่สูญเสียสิ่งที่ เหมือนเสียเปล่าเนี่ย
อืม
กลับมาทำ เป็นสินค้าตัวใหม่ แต่ว่ามาจากวัสดุเดียวกัน โดยโดย มันคงจะต้องโดนแปรรูปอีกบ้างแต่มาจากของเหลือใช้อะนะคะ
อืม อืมอืม
ซึ่งกำลัง
เพราะอย่างนี้มันก็มีสิ่งที่เหลือใช้อยู่ใช่ไหมฮะ
เหลือเหลือ
ฮะ
สิ่งสิ่งเวสเนี่ยเยอะมาก
อืม
ก็กำลังคิดว่า จะทำอีกอีก อีกแบบหนึ่ง
อืมไอ้งูก็ต้องคิดตลอด
คิดตลอด คิดตลอด
ถ้าสังคมไทยเนี่ย ไม่ได้วิพากษ์ใครนะอยากอยากรู้ว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าสมมติเรานักออกแบบเก่งๆเงี้ยมารวมรวมรวมกันเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้สังคมก้าวไปไกลได้แค่ไหน
น่าจะนะคะน่าจะมากด้วย
ต้องแข่งกันเองเยอะ
ใช่ค่ะคือคืออย่าหยุดนิ่งอ่ะอย่างที่บอกอะค่ะอย่าหยุดนิ่งถึงแม้ว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเรียนขึ้นไปถึงที่สิบแล้วเนี่ย
ๆอืมอืม อืม
ขั้นที่สิบแล้ว
อืม
ก็ยังบอกตัวเองว่าก็ไม่หยุดเหมือนกันมันก็จะมีอะไรคิดไปเรื่อยๆ
อืม อืม
และณตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะ มีแบรนด์ปลาตะเพียนของเราแล้วที่ อยู่ในอีก category หนึ่งที่ว่าคุณสามารถ เอาสิ่งที่มัน เหลือใช้แล้วเอามาทำให้เป็นของแต่งบ้านที่ดูมีค่าดูมีราคา
อืม อืม
เราก็จะออกไปอีกใน category หนึ่งแหละ
อืม มันก็จะกระโดด category
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีบันไดอีกสิบขั้น <laughs> ก็
<laughs>
ก็ต้องก็ต้องสู้ตรงนั้นกันไป ถ้าเกิดจะให้ แนะนำน้องๆที่นั่งดูอยู่อาจจะเป็นนักออกแบบหรือเป็นผู้ประกอบการ คุณนฤมล บอกหน่อยว่าควรจะแนะนำให้เขาทำอะไรบ้าง
ก็คือถ้าเป็นแบบน้องๆนะออกแบบเนี่ยนะคะ
อืม
ทุกคนเขามีไฟอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืม
อย่าท้อแค่นั้นเองท่านบอกเลยว่าอย่าท้อ
อืม
คือบางจะมีเยอะมากเท่าที่เท่าที่รู้จักอะนะคะเด็กๆเนี่ย
อืม
เหมือนทำอะพี่ผมทำแล้วทำไมแบบ มัน
ไม่ทะลุสักที
เอ่อไม่แล้วเขาก็จะท้อแล้วสุดท้ายเขาก็จะเปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นซึ่ง
อืม
ทุกคนมีพรสวรรค์
อืม
คนคือคนที่เป็นนักออกแบบเนี่ยเขามีพรสวรรค์อยู่แล้วมีความรู้
แน่นอน ฮะ
ใช่ไหมครับเห็นว่าอย่าท้อแล้วคุณพัฒนาไปเรื่อยๆคุณลองตัวนี้ถ้ามันไม่ใช่มันไม่ผิดที่คุณจะลองลองตัวใหม่
อืม คุณนฤมลเคยนอนตื่นมาแล้วบอกไม่เอาแล้ว
ไม่เคยเลย
ถอยเหยเลยเพราะนี่ฉันไม่เผาแล้วไม่
ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะไม่เคยเลย
ฉันไม่ ขยับปั๊บก็เดินหน้าตลอด
ไม่เคยเลยไม่เคยเลยถามเพื่อนๆได้เพื่อนกันทุกคนบอกว่าไม่เคยเห็นเธอมีความทุกข์หรือว่าเครียด
ทำใจยังไงทำใจยังไงที่จะบอกอย่างบอกน้องๆเนี่ยให้สู้เนี่ยน้องๆเราต้องทำใจยังไงให้มันสู้ตลอด
อืม มันไม่เห็นต้องทำ
อย่าไปคิด
ค่ะคือคือ ทุกอย่างมันมีอุปสรรค
ครับ
อุปสรรคคือคือครูที่ดีของเรา
อืม
ก็แค่นั้นนะคะว่าอย่าท้ออย่าท้อแล้วก็
อืม
พัฒนาความคิดตัวเองไปเรื่อย
อืมจุดไหนที่คุณ นฤมลสามารถบอกน้องๆได้ว่าโอเค เนี่ยความคิดเนี่ย มันน่าจะใช่ละ
ๆก็คือวันหนึ่งที่สมมติว่าคุณลองนำเสนออะไรออกไปนะคะ
อืม
เอาง่ายๆสมมุติว่าร้อยคนเนี่ย แล้วมีคนมาดูคนมาชื่นชมของคุณห้าคนเอาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเนี่ย คุณประสบความสำเร็จแล้ว ในด้านการในในไอเดียของคุณ หลังจากนั้นคุณต้องก้าวต่อแหละ
อืม
คือไม่ใช่แบบ
เอาอีกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ได้
นั่นคือคุณคุณคุณชนะใจคนคนบางส่วนแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม พอเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นเชิงพาณิชย์
ใช่
อืม
แต่ถ้าคนที่อันนี้อันนี้อันนี้ขอแนะนำน้องๆอะนะคะคือถ้าบางคนที่บางทีแบบ
ครับ
ทุนทรัพย์ไม่พอเนี่ย
อืม
คุณก็อาจจะไปหาใครที่เป็นแบบโอเค เพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรืออะไรก่อนเริ่มจากเล็กๆก่อนที่ว่าจะมารวมรวมทุนกันน่ะนะคะ
อืม อืม อืม
ตรงนี้ สำคัญ
business model ถ้ามันไม่ work ตั้งแต่แรก คุณนฤมลควักทุนเองว่า สามปีแรกไม่ยอมเป็นลูกน้องใครเลย มันถ้าเกิดคนไม่มีตังค์ก็ต้องต้องคิดในเชิงนั้น
ก็ต้องใช่ค่ะใช่ ก็
แล้วทำให้มัน work
ใช่ค่ะ
อืมมันก็คงไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ
ก็ ก็ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินกำลัง
อ่าต้องเรียกว่าไม่ยากเกินกำลัง
ค่ะ
นะครับ ครับถ้างั้นคุณนฤมล มองว่า เด็กไทยรุ่นใหม่เนี่ย จะเป็นคลื่นลูกที่แซงคุณนฤมลได้เชื่อมั่นไหม
ได้ค่ะ
อืม
มั่นใจมั่นใจมากมั่นใจ
มั่นใจ ต้องช่วยกัน
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณนฤมลมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมคุณนฤมลสุริยสุรเลิศรังสีนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์แปรรูปเปลือกหอยเป็นของใช้และของแต่งบ้าน แบรนด์ปลาตะเพียนนะครับซึ่ง อีกห้าปี จะเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับนะเราคุยกันไว้ก่อนในคนไทยก็ต้องให้กำลังใจกันเองนะครับรายการ
<laughs>
KonThaiKhemKheang นะครับท่านผู้ชมมีทุกวันนะครับแล้วก็เป็นรายการที่เราจะนำผู้ประกอบการอย่างคุณนฤมลมาเล่าให้ฟังถึงแนวคิดวิธีคิดนะครับมีข้อแนะนำแล้วก็รวมทั้งปัญหาอุปสรรคด้วยเพราะทำงานทุกอย่างต้องมีปัญหาอุปสรรคแต่คนที่ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องมีความอดทนแล้วก็แก้ปัญหาอุปสรรคนั้นอย่าไปเครียดกับมันอย่าไปคิดอะไรมันมากนะครับเราก็ต้องสู้กันไปในชีวิตและผมก็เชื่อว่าถ้าทุกคน มีความตั้งใจมีความรักในสิ่งที่ตัวเองทำนั้นก็จะประสบความสำเร็จสำหรับรายการ KonThaiKhemKheang ก็คู่กับรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับซึ่งเป็นรายการที่ ในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเราพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจภาพกว้างการพาณิชย์การค้าและปัญหาอุปสรรคเช่นกันก็โปรดติดตามทั้งสองรายการครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะพร้อมทั้งคุณนฤมลสุรเลิศรังสีขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ